สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คน มื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าก็พ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้อง ยามมื้อแลง 4 โมงครึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้พบกัน 4 โมงครึ่งครับ 4 โมงครึ่ง ทักทายพี่น้องแฟนเพจมือใหม่ มือใหม่ปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกคนทุกท่าน ทุกเพจ ทุกชมรม ทุกสมาคม <laughs> โอ้ย ปัญหาเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ย ผมไปอ่านเบิ่งในคอมเมนต์แล้ว หลายๆ คนถามมาก็คือปัญหาเดียว ผมสิตอบจั่งใดดีเนาะ พี่น้องถามผมว่าทุเรียนปลูกมาเป็นปีแล้ว ใบเหลือง ปลายใบไหม้ นี่แหละคือปัญหาทุกคนที่ถามมาครับพี่น้อง ผมสิบอกพี่บอกน้องเฮาเด้อ ตามสูตรที่ผมเฮ็ดอยู่สวนผมนี่ครับ ผมก็เจอปัญหาคือพี่คือน้องหั่นล่ะ ด้วยความเราเป็นมือใหม่ เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใบเหลือง ทำไมมันถึงปลายใบไหม้ กะอันดับแรก เราอาจจะรดน้ำ 2 วันครั้งนี่ อย่าไปเฮ็ดตามเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย พื้นที่ที่เขาอุดมสมบูรณ์น่ะ น้ำเขาเพียงพอน่ะ ดินเขาบ่ ความชื้นดินเพิ่นหลายนะครับพี่น้อง เพิ่นจะรดวันหนึ่งแล้วงดไป 2 วันค่อยรด ของเฮาโดยเฉพาะภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือ ภาคเหนือจั่งซี้ครับ เฮาก็ต้องเบิ่งว่าเรารดวันหนึ่งแล้ว งดไป 2 วัน แล้วเฮาได้จับเบิ่งดินบ่ครับ มันอาจจะแห้ง ถ้ามันแห้งปุ๊บ พอครบ 2 วันเรามารดอีก มันก็แห้งอีก เพราะว่ามันลงเร็ว มันแห้งเร็วพี่น้อง เฮาต้องเพิ่มน้ำให้หลายครับ บางครั้งทุเรียนใบเหลือง ใช่ว่าเขาจะเป็นโรค ใช่ว่าเขาจะขาดสารอาหาร เพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ เนื่องจากปริมาณน้ำเฮาบ่เพียงพอ รากฝอยก็เดินไม่ได้ ให้จำไว้เลยนะพี่น้องนะ ถ้ารากฝอยเดินไม่ได้ก็หมายถึงว่าดินไม่ดี ดินแข็ง ปัจจัยหนึ่งที่ดินแข็งก็คือ เฮาให้น้ำบ่เพียงพอครับพี่น้อง อันดับแรกถ้าบ่เป็นโรคหยัง ถ้าเพิ่นเหลืองซื่อๆ นี่ เฮาหดน้ำ อัดน้ำไปก่อนเลยครับทีแรก รดน้ำใหม่ เปลี่ยนระบบรดน้ำใหม่ลองเบิ่ง รดแล้วหด หดแล้วจับเบิ่งว่าดินมันชื้นมันแฉะบ่ ถ้าดินมันชื้นมันแฉะอยู่ แล้วมันบ่เดินยังเหลืองคือเก่า ทีนี้ล่ะครับ ที่เฮาถึงหาธาตุอาหารมาพ่นให้เพิ่น ธาตุรองนะครับ มันจะมีเบสิกเลย ผมอยากแนะนำพี่น้องเลย เบสิกเลยคือ ให้ไปหาพวกน้ำสกัดต่างๆ ครับ โดยเฉพาะน้ำขี้ค้างคาว ผมเห็นมีขายอยู่นะพี่น้องนะ เฮาก็ไปหามา แล้วเฮาก็มาพ่นน้ำสกัดขี้ค้างคาวแหน่ ผสม สมมุติว่าถังหนึ่งเนี่ย ผมสิบอกอีกรอบหนึ่งนะ เฮ็ดแบบสวนผมก็ได้ น้ำสกัดขี้ค้างคาว 10 ซีซี แล้วก็ไม้ คือสังกะสีนะพี่น้อง 10 ซีซี แค่นั้นแหละครับ ที่แรกเอาแบบนี้ก่อน เบสิกเลยครับพี่น้อง ต้นทุนมันสิบ่หลาย พ่นไปเบิ่งครับ จัก 7 มื้อ หรือว่า 10 มื้อ แล้วเฮาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นครับ แล้วถ้าอยากให้ยอดมันเดินเร็ว มันกระชากยอดได้นี่คือ พวกนี้แหละครับ พ่นไปพื้นเนี่ย เราอาจจะใส่ 15 15 ก็ได้ หรือ 16 16 ก็ได้ แล้วแต่เฮานะ ก็หว่านไปครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวที่กระชากยอดช่วยเราจริงๆ ก็คือ หาปุ๋ยเกลือมาหว่านพี่น้อง ต้นต่อหน้าผมนี่ใส่ประมาณ 2 หรือ 3 กำมือครับ หว่านรอบๆ แล้วก็ขึ้นน้ำทันที นั่นแหละ ตัวนี้จะซ่อยกระชากยอด หลังจากนั้นเฮาก็ใส่พวกฮอร์โมน หรือว่าน้ำหมักก็ได้ หรือว่าหยังก็ได้ แต่ว่าผมบ่ให้ขาดเลยพี่น้อง คือปุ๋ยคอกพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องย้านเป็นเชื้อรา ไม่ต้องกลัวเป็นเชื้อรา เวลาเฮาใส่ปุ๋ยคอก แต่อย่าใส่หนา ใส่บางๆ บางๆ หลังจากนั้นถ้าเฮาย้าน เฮาก็เอาไตรโคเดอร์มาผสมน้ำหดครับ หดใส่บัวราด แต่ถ้ามันหลายๆ เฮาก็พ่นเอา พายเป้พ่นใส่ไตรโคเดอร์มาสัก 2 ช้อนต่อน้ำ 18 ลิตร ช้อนแกงนะ แล้วเฮาก็พ่นรอบเหง้าเพิ่นที่เฮาหว่านขี้งัวขี้ควายใส่นะครับพี่น้อง นั่นละ ตัวขี้งัวขี้ควายจะทำให้ปรับสภาพดินดีขึ้นครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหลาย เฮามือใหม่เนาะ ยิ่งเฮามีปลูกห้าต้น 10 ต้นนี่ เฮาปลูกไว้กินซื่อๆ นี่ก็เอาแบบนี้ดีกว่าครับ บางคนก็ผู้ใดว่าตัวใดดีก็ไปซื้อมาใส่ มันบ่แม่นพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งสภาพดินเฮานำเด้อ ผมก็ถ้าอยู่ใกล้นะ ผมบอกถ้าอยู่ใกล้เนี่ย ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยผมไปได้ ผมสิไปเล่นนำเบิดทุกสวนล่ะ พี่น้องที่ถามผมมา แต่นี่มันอยู่ไกลกัน บางพี่น้องบางคนก็อยู่อุบล อยู่โคราช อยู่อุดรจังซี้ครับ อยู่ทางเหนือจังซี้ ผมก็โอ้ย คือไกลกันแท้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับ ไกลกันก็บ่เป็นหยัง ขอให้หัวใจเราอยู่ใกล้ชิดกันก็พอแล้ว ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฮักแพงแบ่งปันครับผม สำบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ